วิเคราะห์อัตรากำลังคนในราชการไทยควรลดขนาดหรือกระจายอำนาจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คือก่อนอื่นสำหรับผมเนี่ยมันลดในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นไปก่อนได้ โดยที่ไม่ต้องไปเจาะงบประมาณ แต่ผมคิดว่าการดูกำลังคนของภาครัฐเนี่ยถ้าคุณดูกำลังคนประเภทต่างๆ รวมทั้งข้าราชการเนี่ยแบ่งออกเป็นสัดส่วนออกมาเท่าไหร่กำลังคนภาครัฐมีอยู่ 3 ล้านกว่าคนข้าราชการ 58% กำลังคนประเภทอื่น 42% ลูกจ้างชั่วคราวพนักงานรัฐวิสาหกิจเยอะแยะมากมาย จริงๆ สัดส่วนกำลังคนภาครัฐต่อกำลังแรงงานทั้งหมด น้อยมากถ้าไปเทียบกับประเทศพัฒนาแล้ว แต่รายจ่ายของบุคลากรต่องบประมาณส่วนนั้นเยอะเทียบกับประเทศไหนๆก็เยอะโอเค อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะก็คือว่าจำนวนข้าราชการเราไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ารายจ่ายของบุคคลต่องบประมาณถือว่าเยอะ อันนี้เป็นมุมมองของดรบุญวราสุมโนนะครับนักวิชาการอาวุโสจาก TDRI กำลังคนภาครัฐรวมปัจจุบันคิดเป็นเพียง 7.47% ของกำลังแรงงานในประเทศ หมายถึงผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ตัวเลขข้างต้นหมายความว่าไทยมีเจ้าหน้าที่รัฐ 1 คนต่อประชากร 22 คน ขณะที่ข้อมูลซึ่งเผยแพร่ในเว็บไซต์ World Population Review ระบุว่าประเทศในแถบสแกนดิเนเวียมีสัดส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ที่ตั้งแต่ 24-32%ของกำลังแรงงานทั้งหมด เพราะสัดส่วนของไทยเนี่ยมันไม่ใช่สัดส่วนที่สูง แต่ว่าประเด็นคือเรื่องของการจัดสรรงบให้เพียงพอ เขามีรายงานพิเศษซึ่งอ้างอิง 101 Pub นะครับซึ่งเป็นหน่วย Think Tank ของทีมของอาจารย์ปกป้องนะฮะที่ 101 เนี่ยเขาพูดถึงรายจ่ายด้านบุคลากรของไทยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกซึ่งอยู่ที่ 19.4%แม้จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรภาครัฐสูงถึง 42%แต่เมื่อไปดูประสิทธิภาพของรัฐบาล government effectiveness ตามคะแนนจากธนาคารโลกก็พบว่าตั้งแต่ปี 2539 เรื่อยมาจนถึงปี 67 คะแนนของไทยนั้นแทบไม่ปรับขึ้น แสดงว่าเรามีปัญหาใน effectiveness เราไม่ได้มีปัญหาในจำนวนบุคลากร แต่เรามีปัญหาใน effectiveness แล้วก็ pay นะ การลดขนาดภาครัฐไทยเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อใดนะฮะซึ่งก็มีรายงานนี้ซึ่งเขาเขียนถึงเรื่องนี้ Reinventing Government: How the Entrepreneurial Spirit is Transforming the Public Sector ชื่อหนังสือภาษาไทยคือสวมวิญญาณธุรกิจเนรมิตระบบราชการ ต้นแบบการปฏิรูปราชการยุคใหม่ เขียนโดยเดวิดออสเบิร์นแล้วก็เท็ดเกเบลอร์ตีพิมพ์ตั้งแต่ 33 ปีก่อน เขาพูดถึงเรื่องของการปรับโอนอำนาจจากรัฐศูนย์กลางไปยังท้องถิ่น การโอนกิจการบางส่วนของรัฐในการเป็นเอกชน รัฐบาลในสมัยในอดีตก็ทำเนี่ยนี่เขาก็มีภาพของหัวหน้าพรรคไทยรักไทยนายกทักษิณในสมัยที่ชนะการเลือกตั้งเข้ามานะฮะแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจ ตอนนั้นก็ทำไปพอสมควร จริง ๆ แล้วมันหลายองค์กรหลายหน่วยงานอะโฟกัสแน่นอนของคนซึ่งตามเรื่องนี้อย่างผิวเผินรวมทั้งตัวผมเนี่ยก็คือว่าก่อนที่คุณจะไปจำเป็นต้องเจาะดูว่าหน่วยงานไหนมีการใช้งบประมาณสิ้นเปลืองอย่างไร หรือมันจะต้อง streamline หรือเพิ่ม effectiveness ของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างไร ผมคิดว่ามันต้องทำทั้งหมดนั้นแบบที่ให้ผู้ซึ่งเชี่ยวชาญเนี่ยเจาะแล้วก็ทำสำหรับแต่ละกระทรวง เสร็จแล้วในขณะเดียวกันมันก็ต้อง come to realization มันก็ต้องตระหนักร่วมกันด้วยว่ามันมีหลายหน่วยงานที่โดยรวมเลยมันไม่ได้จำเป็นเลยแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ effectiveness หรือ efficiency มันไม่ใช่เรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผล งานในการเพิ่ม effectiveness เนี่ยมันเป็นงานปฏิรูป แต่งานในการที่จะลดในสิ่งซึ่งไม่จำเป็นเลย และสามารถทำได้เลยโดยที่มัน clear cut ชัดเจนเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องเฉือน scalpel เพราะมันมีงานปฏิรูปเพิ่ม effectiveness จัดสรรงบประมาณในปีถัดไปให้มันรัดกุมมากขึ้นรีดไขมันออกนะเสร็จแล้วมันมีงานประเภททิ้งภารกิจซึ่งไม่จำเป็น แล้วก็เอาเงินไปกองไว้ที่ส่วนกลางเพื่อเอาไปใช้กับสิ่งอื่น ซึ่ง productive กว่า ยกตัวอย่างองค์กรซึ่งไม่จำเป็นต้องมีสมาชิกวุฒิสภา นะองค์กรอิสระบางองค์กรเนี่ยไม่ต้องมี คือในที่นี้มันไม่ใช่ spirit ของทรัมป์นะมัน spirit ของความเป็นจริงที่ว่าถ้าคุณย้อนกลับไปดูแม้กระทั่งก่อนที่มีรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยองค์กรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ไม่มี คือมันไม่ใช่ว่ามีมา 200 ปีแล้วมันต้องมีต่อ ถ้ามีมา 200 ปีแล้วต้องมีต่อโอเค ผมไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเพิ่งมีมา 20 กว่าปี แล้วก็มันไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องมีต่อเนี่ยคุณก็ปลดแอกให้คนซึ่งอยู่ในองค์กรต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยหางานทำในอุตสาหกรรมภาคเอกชนอื่นๆเนี่ยไม่ดีกว่าเหรอ ถามว่าผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญสามารถเป็นหัวหน้าทนายความ แล้วก็ไปเป็นตัวแทนของผู้ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินคดีอะไรเงี้ยเป็นประโยชน์กว่าไหมเป็นประโยชน์กว่าเยอะ นะสวเนี่ยถ้าไม่เป็นสวเนี่ยมีงานทำข้างนอกเนี่ยสมาชิกคณะกรรมการองค์กรอิสระมีงานทำข้างนอกหางานทำได้ไหมได้ แต่ละคนเก่งกว่าผมทั้งนั้น ผมเป็นห่วง category เดียวประเภทถ้าคุณ lay off พนักงานเจ้าหน้าที่รัฐอะแล้วเขาหางานทำไม่ได้อันนั้นน่ากังวล คือองค์กรรัฐอะมันมีไว้เพื่อ serve purpose ซึ่งจำเป็น แต่ถ้า purpose ซึ่งจำเป็นมันเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองทางพิธีการเท่านั้นผ่านกรรมวิธีต่างๆ ซึ่งสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อแค่ให้มันมีอะไรให้ทำกันอะไรเงี้ย มันต้องตัดออก นะกลับมาที่กระทรวงใหญ่ๆอ่ะกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาก็รีดไขมันอยู่ แต่บางอย่างมันก็เฉือนแล้วก็ประหยัดงบได้เลย งานที่ไม่มีใครเขาอยากเข้าไปทำหรือเข้าไปเป็นอย่างเช่น เกณฑ์ทหารไม่มีใครอยากโดนเกณฑ์ คุณก็ไม่ต้องเกณฑ์ดิคุณก็เอาเงินไปกองไว้ส่วนกลางเนี่ยประหยัดงบจะตายไป เพราะฉะนั้นมันทำได้หลายอย่างฮะก็คุณให้ผมเป็นตาโนสสิมีใครยึดอำนาจให้ผมเป็นตาโนสอะผมเสกให้หมดนะฮะ